มาแล้วค่ะ โปรโมชั่น 10 เดือน 10 นะคะสำหรับใครที่บอกว่า โอ๊ยรักผิวเหลือเกินไม่อยากให้ผิวเป็นอะไรไปเลย บอกเลยว่านี่แหละเซตนี้คุ้มค่าที่สุดเลยนะคะ ที่ถืออยู่ในมือนี้ก็คือ อามาโด เซริจินั่นเองนะคะ เป็นคอลลาเจนแบบเม็ดค่ะคุณผู้ชมที่บอกได้เลยว่าเนี่ยอุดมนะคะ ไปด้วยวิตามินต่างๆ สารสกัดต่างๆ ที่มาดูแลผิวนะคะนี่เป็นเม็ดตอกแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็มีส่วนผสมของ Rice Extract นะที่เขียนอยู่ข้างหน้าฉลากเลยนะคะ ก็คือสารสกัดจากจมูกข้าวนั่นเองนะคะก็ทำให้ผิวของเรานั้นเนี่ยแลดูอ่อนกว่าวัยนั่นเองค่ะ ช่วยชะลอวัยนะคะให้ผิวเราเนี่ยฟูขึ้นนะคะ ใครบอกที่แบบหมองคล้ำเนี่ยตัวนี้ช่วยได้ดี เพราะว่ามีสารตั้งต้นของกลูต้าด้วยตั้ง3ตัวในนี้นะคะ รวมไปถึงนะใครที่บอกว่าแบบโอ้ไม่ค่อยแบบว่าสดใสเลยช่วงนี้เนี่ยตัวนี้มีคอลลาเจนเข้มข้นเลยนะคะนี่ 15 ชนิดรวมอยู่ในนี้แล้วก็ทำเป็นเม็ดตอกเคลือบไปแบบนี้เนี่ยโอ้โหเม็ดนี้ 900 มิลลิกรัมเลยนะคะ คือบอกได้เลยว่าเม็ดเดียววันละเม็ดเนี่ยรู้เรื่องจริงนะอ่ะขวดหนึ่งมี 30 เม็ดนะคะ ก็ทานได้ 1 เดือนเลยนะคะ ในเซตนี้นะบอกได้เลยว่า โอ้โห เยอะมากเลยอ่ะเดี๋ยวเราไล่ราคาไปเลยให้ดูดีกว่านะคะ ปกติแล้ว 1 ขวดนะคะอยู่ที่ 990 บาทนะคะ วันนี้นะคะมาในราคาที่บอกเลยนะคะว่า 3 ขวดซื้อ 3 ขวดแล้วก็แถม 3 ขวดไปนะคะนี่ถ้า 6 ขวดนี้นะปกติอยู่ที่ 5,940 บาทนะคะ แต่ว่าวันนี้ให้คุณผู้ชมจ่ายเพียงแค่ 1,800 บาทเท่านั้นเลยนะคะ ในการดูแลตัวเองนะคะ เรื่องของคอลลาเจนเม็ดนะคะ ที่เติมเต็มผิวได้เลยนะคะ ใครที่บอกว่าช่วงนี้หมองคือเวลาน้อยในการดูแลตัวเองเนี่ยคือดีมากๆเลย 1 เม็ดทุกเช้าเนี่ยจะเห็นผลได้เลยนะคะ ทานต่อเนื่องกันไปแบบนี้ วันนี้ 3 เดือนแล้วก็บวกอีก 3 เดือนฟรีๆเลยนะคะ เป็น 6 ขวดแบบนี้ 5,940 บาทไม่ขายนะคะ ขายเพียงแค่ 1,800 บาทเท่านั้นนะคะ และยังไม่พอค่ะวันนี้นะคะมาเป็นอีก 2 กล่องนี้เลยนะคะ ก็คือ อามาโด กาเน่ซีนี่ที่จะเป็นหลอดแบบนี้อยู่ข้างในนี้นำเข้าจากเกาหลีเป็นคอลลาเจนเม็ดฟูค่ะคุณผู้ชมเพิ่มเติมกันเข้าไปอีกนะคะ ในการดูแลตัวเองแบบนี้นี่ข้างในเขาจะเป็นเม็ดแบบนี้เลยนะคะ ที่อุดมไปด้วยคอลลาเจนนะคะแล้วก็ยังมีสารสกัดต่างๆ ที่มาดูแลผิวฟื้นฟูผิวได้เร็วมากใครที่บอกว่าช่วงนี้เนี่ยโอ้โหไปตากแดดมากรำแดดนะคะ อยากจะฟื้นฟูให้กลับมาเป็นเหมือนเดิมเนี่ยตัวนี้ดีมากๆเลยนะคะน่ะทานยังไงนะคะ บางคนบอกว่าอ่ะตื่นเช้ามาทานยังไงคะมันเยอะไปหมดเลยนะคะก็แค่ 1 แก้วเท่านั้นน้ำแบบนี้นะคะ และเราก็ใส่ลงไป ให้เขาละลายนะคะ แล้วพอเขาละลายเสร็จเนี่ยเราก็สามารถที่จะทานคอลลาเจนเม็ดนี้เพิ่มเข้าไปได้อีกนะคะ นี่เห็นไหมเติมเต็มผิวนะคะ เป็น double คอลลาเจนเข้าไปอีกเลยนะคะนำเข้าจากเกาหลีตัวนี้นะคะ 990 บาทนะคะ ให้ไปเลย 2 กล่องนะคะตัวนี้นะคะอยู่ที่ 1,980 บาท 2 กล่องนี้ ราคานี้ให้ฟรีนะคะ อันนี้นำเข้าจากเกาหลีส่วนตัวนี้เนี่ยเป็นคอลลาเจนสูตรเฉพาะของอามาโดเป็นวิตามินบำรุงผิวที่ดีที่สุดที่เราผลิตขึ้นมาเลยคิดสูตรนี้นะคะ เพราะฉะนั้น มูลค่าทั้งหมดในวันนี้อยู่ที่ 1,800 บาทเท่านั้นนะคะ ย้ำเลยนะคะว่าเป็นสูตรที่ดูแลผิวดีมากๆเลย ซื้อ 3 แถม 3 และแถมไปอีก 2 กล่องค่ะคุณผู้ชม ใครสนใจนะคะรีบพิมพ์คำว่าสนใจได้เลยนะคะ ดูแลผิวกันนะคะ วันนี้เนี่ยฟื้นฟูได้ดีมากจริงๆนะคะ ใครรักผิวต้องไม่พลาดเลยนะคะ พิมพ์กันได้เลยนะ สนใจถ้าหากว่าหมดแล้วหมดเลยนะคะเอาพิมพ์มา